อายุ โอ้ย เฒ่า
ครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเผาปลาค้อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ก็สามารถได้ปลาตัวใหญ่คักแน่
จ้า อยู่หัวนาท่านประธานพี่น้องครับ
เอาอบได้หลายเลยเฒ่า
มันมีเบิดนั่นล่ะ บ้านเฮามันอุดมสมบูรณ์แท้ อะไรจะมาเท่าบ้านของเรา
มันสิสุกอยู่ติ มันสามารถตัวใหญ่คักแท้อีพ่อ
เจ้าก็เบิ่งกองไฟข่อยแน่พุ่นน่ะ
กองไฟก็ย่าแล้ว ไม้ขวานบางใหญ่เพิ่นอยู่ทางข้าง กาไม้โคโลเคเลแนวนั้นก็บ่เอาไปใส่ ขาแต่ให้เมียบอกให้เจ้า
พี่น้องครับ ภาคภูมิใจเด้อ พี่น้องเฮาเกิดมาในแผ่นดินอีสาน แผ่นดินแห่งประเทศไทย ถามว่าอุดมสมบูรณ์ไปทั่ว
มาเบิ่งใกล้ๆ จั่งฮู้จักว่าตัวใหญ่
แม่นตัว
พี่น้อง มันแม่นปลาอยู่บ่
จ้า
ปลาค่อ บ่ได้
อย่าหลงใหลไขว้เขวเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาน่ะที่สุดของที่สุดแล้ว มหาศาลแล้ว
มาแล้วว่ะ
ฮอดยามมันอันนี้พันตายบ่
น้ำมันเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
เรียกซิวเหรอ
เออ ระดับ
ไปหาพี่น้องก็เด้อติ
ระดับเสี่ยหมีแล้ว
บ่เห็นกันจักเทื่อ
มีตั้งแต่เจ้าเกิดเป็นคนมาจนเฒ่า ซุมื้อเจ้ามีเมียทุกคนเจ้าไล่พุ้นล่ะ
โอ้ย สองโหลไป
บ่ สุกแล้วจ้ะ นี่ อื้อหือ แบ่งไปค่ะ ครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์ใหญ่
หมกปลาซิว
ตักแบ่งสองข้าง
เอา อย่าอยู่คนหลาย แซ่บอยู่บ่
ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้อีกแล้ว
ตอนหมกห้ามกินก็ใช่ ติดต่อ
ตอนทั้งสี่ตัวเนี่ย
ปาดโถ เอาดึง ดึง บาดนี้ดึง ดึง
ดึง
จับปลาไว้ จับปลาไว้
ดึงเอาขึ้นนี่บาดนี้
เอา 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 <laughs> เขาสิว่าพ่อจัดการ พ่อข่อยตื่นข่อยเบิดแฮงเลย
พี่น้องครับ
โอ้ย พ่อฉันพังปลาอีกแล้ว ปลาตัวบักใหญ่เมื่อกี้นี่
มาเบิ่งพี่น้องครับ บาด โอ้โห ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน
กินข้าวก็กินแล้วเด้อ กินเบียร์ก่อน
เออ บรรยากาศลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
อ๋อ หมากะเห่าบาดนี้ เห็นด้วยอยู่บ่เบานี่
ยกกระปุกโชว์นี่จักบาทพอแล้ว
โคตรของโคตรเลยพี่น้อง
กินอันมันกินได้นี่นะ
เอามีดนี่นะ นำมันโดนใหญ่
โอ้โหสุดยอดพี่น้องพี่น้อง
จองบ่จองใส่บ่
มาแบบ
แก้วบักกอก
แจ่วบักกอกแบบ
ช้อนก็บ่ได้เอามา
อือหือ อือหือ
เอาป่วย
แซ่บเลยเราโอ้โห
แซ่บแซ่บ ฮ้อน
ย่านหมูกินปลานิ่นเอามาเสียง
ไอ้ปูกินหรอบ่
ไอ้ปูนี่ละ
เออคนลุก
คนลูกคักปูเอ้ย
คนลุกปูเออได้ปลาข้อใหญ่โตใหญ่ปลาเนี่ย ขนลุกเบิดเลย บ่คิดบ่ฝันว่าสาธรรมดานี่ปลาข้อใหญ่ปานนี้พี่น้อง
เขาว่ามันอยู่ความไปความมาเนี่ย
อืม
บาดไปแล้วบ้ามาบ่ได้บาดเนี่ย
อืม
มาพี่น้องมามามาปลาค้อใหญ่มาฮอดแล้ว ครับ
พี่น้องครับกับบรรยากาศที่ละ กับครอบครัวของท่านประธาน ครับยายแดงอาวุสโล ในความร้อน
ปิกนิก
ปิกนิกทุกสิ่งอย่างความเคลื่อนไหว มันเป็นไปด้วยความรักความสามัคคีเป็นไปด้วยความสุขเสมอพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะแล้วสิเว้าบ่เศร้าเนาะ
ตัดตอนเร็วเถอะย่ายเนี่ย
จ้าจ้า
บอกท่าน